นิทานเรื่องก้อนเมฆขี้แย ดูโน่นสิ ก้อนเมฆสีขาวๆอ้วนๆลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเต็มท้องฟ้าเลย ในหมู่ก้อนเมฆพวกนั้น มีก้อนเมฆก้อนหนึ่งเป็นก้อนเมฆขี้แยและขี้เหงามากๆด้วย เวลาก้อนเมฆขี้แยร้องไห้ น้ำตาก็ร่วงลงมาเป็นเม็ดฝน นั่นไง ก้อนเมฆขี้แยร้องไห้อีกแล้ว บางทีก้อนเมฆก้อนนี้ก็ชอบอาละวาดทำให้เกิดฟ้าร้อง ฟ้าผ่า จนใครๆตกใจ อย่างวันนี้น้ำตาของก้อนเมฆขี้แยก็มีมากจนทำให้น้ำท่วมป่า
หนีเร็ว น้ำท่วมแล้ว
ช้างน้อยร้องขึ้น ดูสิ พวกสัตว์ต่างๆพากันเดือดร้อนไปหมด
จะทำอย่างไรกันดี
เจ้ากระรอกน้อยถาม ว่าแล้วพวกสัตว์ทั้งหลายก็พากันไปหาพระอาทิตย์ผู้ปกครองฟากฟ้า เพื่อที่จะหาวิธีให้ก้อนเมฆขี้แยหยุดร้องไห้
มาช่วยกันเร็ว
พระอาทิตย์ตัวกลมชักชวน แล้วพวกสัตว์ก็เริ่มวางแผน ในที่สุดก็ตกลงกันว่าจะให้ไอน้ำตัวน้อยๆขึ้นไปอยู่เป็นเพื่อนเล่นกับก้อนเมฆขี้แย
พวกเธอลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านะ
พระอาทิตย์บอก พร้อมกับส่องแสงไปยังแม่น้ำ น้ำจึงกลายเป็นไอน้ำตัวน้อยๆ ลอยขึ้นไปเล่นกับก้อนเมฆขี้แย
จ๊ะเอ๋ มาเล่นกันไหม
พวกไอน้ำที่รวมตัวกันกลายเป็นก้อนเมฆก้อนน้อยๆ ส่งเสียงทักทาย ก้อนเมฆขี้แยดีใจใหญ่เลยที่มีเพื่อนเล่น แต่นานวันเข้า พวกสัตว์ต่างๆก็เริ่มทนไม่ไหวที่อากาศร้อนและฝนไม่ตก ต้นไม้พากันเหี่ยวเฉา
ร้อนจังเลย
ร้อนจังเลย พวกสัตว์บ่นและพากันกลับไปขอให้พระอาทิตย์ช่วยอีกครั้ง
เดี๋ยวขอคิดคิดคิดก่อนนะ
พระอาทิตย์ว่า หลังจากที่ได้ฟังเรื่องจากสัตว์ต่างๆ และตั้งแต่วันนั้น พระอาทิตย์ก็เลิกส่องแสง ทำให้อากาศเย็นลง แต่เมื่อพระอาทิตย์เลิกส่องแสง ไอน้ำตัวน้อยที่เคยลอยขึ้นจากน้ำไปหาก้อนเมฆขี้แยก็ไปไม่ได้
ทำไงดีล่ะ
พวกสัตว์ถามกันเอง แถมพวกไอน้ำที่รวมตัวกันกลายเป็นก้อนเมฆตัวอ้วนอยู่บนท้องฟ้าก็อยากกลับบ้านแล้ว เลยไม่ยอมเล่นกับก้อนเมฆขี้แยอีก ไม่มีเพื่อนเล่นเลย เจ้าก้อนเมฆขี้แยว่า แล้วก็ร้องไห้โฮโฮ แถมอาละวาดส่งเสียงดังเปรี้ยงเปรี้ยง
น่ากลัวจัง
ไอน้ำทั้งหลายพากันหวาดกลัวและต่างก็หนีลงมาเป็นเม็ดฝน
น้ำเย็นดีจัง
ต้นไม้ที่เจออากาศร้อนมานานต่างดีใจ แตกหน่อ ชูช่อรับน้ำ พวกกบออกมาเล่นน้ำฝนอย่างสนุกสนาน
น้ำท่วมอีกแน่
พระอาทิตย์คิด แล้วจึงส่งรุ้งกินน้ำให้ไปอยู่เป็นเพื่อนก้อนเมฆขี้แย
เพื่อนมาแล้ว
รุ้งกินน้ำบอกกับก้อนเมฆขี้แย เมื่อรุ้งกินน้ำมาเล่นด้วย ก้อนเมฆขี้แยเลยหยุดร้องไห้ หลังจากนั้นสักครู่หนึ่ง เมื่อไม่มีละอองน้ำ รุ้งกินน้ำก็ค่อยๆจางหายไป เอ๊ะ หายไปไหนนะ ก้อนเมฆขี้แยถาม แต่ไม่นานพระอาทิตย์ก็ส่องแสงอีกครั้ง ทำให้น้ำในแม่น้ำระเหยกลายเป็นไอน้ำตัวน้อยๆ ลอยขึ้นไปเล่นกับก้อนเมฆขี้แย ก้อนเมฆขี้แยดีใจที่ไอน้ำกลับมาเล่นด้วย เลยไม่เหงาอีกต่อไป มาเล่นกันเถอะ ก้อนเมฆขี้แยชวนพวกไอน้ำ และตอนนี้ใครๆต่างก็มีความสุขกันทั่วหน้าเลย